Herday วันของเธอ
ธนาคารอาคารสงเคราะห์ทำให้คนไทยมีบ้าน โยเกิร์ตพร้อมดื่มตราไทยเดนมาร์กชิลดี ดื่มนมให้สนุกด้วยบุกเคี้ยวได้ ด้านรสชาติต้องยกให้ตราแม่ครัว กรุงไทยแอคซ่าประกันชีวิตเคียงข้างทุกความเชื่อมั่น ดูแลกันตลอดไป พวกเรามั่นใจถั่งเช่าผสมมัลติวิตามินบี
Herday วันของเธอ
ใครว่าศิลปินไส้แห้ง บทพิสูจน์ของสาวน้อยวัย 23 ปี ผู้สร้างผลงานศิลปะ ผสมผสานแฟนซีที่ไม่เหมือนใคร กับฉายาฝีแปรงเงินล้าน โบปันธิตา
และนี่มันคือศิลปะ มันคือจิตวิญญาณ วู้
เอ้ยแอร์
ฮะ
ใจเย็นใจเย็น รายการเข้าแล้ว
อ่ะก็กำลังอินนะ
วางของก่อน
ดู VTR แล้วอยากเก่งเหมือนน้องโบไงพี่แป๋ว
เดี๋ยวได้เจอแน่สวัสดีก่อนเอา3
อ๋อเหรอ
2 1 สวัสดีค่ะ
อ่ะสวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Her Day วันของเธอ
Her Day วันของเธอ
แล้วเราก็จะเจอกันอย่างนี้นะคะ เวลานี้แหละ 12:20 ไปจนถึง 12:50 นะคะ และอีกหนึ่งช่องทางคุยกับเราได้ มีอะไรก็ฝากข้อความมานำเสนอกันได้หมดเลยนะคะ Facebook Live 9 M c o t เอาอะไรอะไรของเธอ
คือวันนี้อยากให้คุณผู้ชมนะคะพูดคุยกับเราผ่านทาง Facebook Live มากๆเลยร่วมพูดคุยหน่อยดีกว่าว่าวันนี้เนี่ยศิลปะของพวกเราเป็นยังไงบ้างพอดูสิพี่แป๋ว
เก๋เนาะ
สวยงามมากเลยผลงานที่มาตั้งอยู่ในรายการของเราอ่ะเป็นผลงานของน้องโบนะคุณผู้ชมค่ะไม่ธรรมดา
มีความแปลกตามาก
ใช่
เดี๋ยวได้เจอ
ได้เจอนะ
วาดรูปเป็นไหมปกติชีวิตวาดเป็นไหม
โอ้โหเรียนศิลปะมาคุณผู้ชมค่ะนี่
โอ้โหสวยขนาดนี้แกกล้าโชว์ด้วยเหรอ
อย่าดีกว่าใช่ไหม
เดี๋ยวเราจะให้มาเจอกับศิลปินตัวจริงดีกว่าแป๋วจะบอกว่าขออนุญาตเกริ่นขอเกริ่นแบบเล่นใหญ่เพราะว่ามีความทึ่งเป็นการส่วนตัว
ค่ะ
น้องเนี่ยนะได้รับคำชมจากอาจารย์เฉลิมชัยมาแล้ว อาจารย์เฉลิมชัยบอกว่าเด็กคนนี้ไม่ธรรมดา
ใช่
อนาคตรุ่งแน่นอน
ถูกต้องคุณผู้ชมค่ะจะบอกว่าน้องโบเนี่ยนะคะที่เรากำลังพูดถึงเนี่ยนะเธอเนี่ยเป็นเด็กวัย 23 ปีเท่านั้น
เด็กมาก
พี่แป๋วตอนที่เราเรียนจบมาอายุ 23อ่ะ
ทำอะไรอยู่ตอนนั้นฉันเล่นหมากเก็บทำอะไร
เละเทะมากเลยตอนนั้นคือไม่รู้เรื่องอ่ะ
ซึ่งสำหรับน้องเนี่ยน้องโบเนี่ย
ถูกไหม โอ้โหถ่ายทอดผลงานออกมาเนี่ยนะคะจนหลายๆคนเนี่ยตะลึงเลยนะผลงานของเธอเนี่ยอย่างที่เราได้บอกไปแล้วนะฝีแปลงเงินล้านนะ
ดูดิ สุดยอดเจอเลยไหมเจอเลยไหม
เจอเลยดีกว่าค่ะ
ขอต้อนรับน้องโบปันทิตามีบุญสบายค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะเชิญ
สวัสดีค่ะ
ะ
นั่งค่ะ
น้องโบ
เฮ้ย
เท่มากเลยอะ
ชุดนี้คือสีโดนสลัดใส่เหรอคะพูด
ใช่ค่ะเพิ่งสาดไปเมื่อ2-3วันก่อนนะคะ
เฮ้ย เอาจริงปะเนี่ย
เฮ้ย
ใช่ค่ะ
น้องโบทำเองเหรอ
เจ๋งอ่ะ
ใช่ค่ะพอดีชุดสั่งออนไลน์มาแล้วผ้ามันไม่ตรงปกอะค่ะก็เลยรู้สึกว่ามันเลื่อมไปก็เลยเอาสีสาดอะค่ะ
เอ้ย ไอ้ ยะ
เอาล่ะ
ไอ้ยะ
ชุดเป็นผลงานของน้องโบใช่ไหมพี่ขอซื้อต่อ
เพราะว่าจำได้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างของน้องโบ ขายได้หมดไม่เว้นแม้กระทั่งแบบจะเป็นแปลงอันนั้นอันนั้นอันนั้นคือ
นี่
อันนั้นจานสี
แปรงสีจานสี
จานสีนี่คือจานสีที่น้องใช้ประจำเหรอคะ
ค่ะ ไม่ค่ะปกติจะตัดจานสีประมาณเกือบ100อันนะคะแล้วก็หนึ่งรูปก็จะใช้หนึ่งจานสีแล้วก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆมันทำให้แบบเราเก็บจานสีไว้เยอะมากก็เลยรู้สึกว่าเราน่าจะทำประโยชน์อะไรจากตรงนั้นได้ก็เลยมาจำหน่ายแล้วก็ทุนตรงนั้นเราก็มาเป็นทุนการศึกษาให้เด็กที่คณะอะค่ะ
ฮะ อ่า
โอ้ย
ที่จบมา
มีอะไรนอกจากจานสีที่เป็นอุปกรณ์ของน้องโบที่นำมาจำหน่ายอีก
มีพู่กันที่ใช้แล้วแข็งๆเนี่ยค่ะแล้วก็มาเรียงแล้วก็ใส่กรอบอะค่ะแล้วก็มีผ้าคีริ้วอะค่ะคือผ้าที่เช็ดสีอะค่ะก็เอามาใส่กรอบอะค่ะ
ขายหมดไหมอ่ะ
อ๋อ
หมดค่ะหมดค่ะ
เฮ้ยอยากรู้ราคาอ่ะอยากรู้ได้ไหมแบบ
โอ้ย อ่ะลดราคาให้พี่ได้ไหมจานสีพี่อยากซื้อน้องบอก
จานอ่ะ นี่
ไม่ได้จริงๆอะค่ะเพราะว่าตอนนี้ก็คือไม่ได้ขายแล้วอะค่ะก็คือตอนนี้ก็คือเก็บไว้เองเพราะว่าทำสตูดิโอด้วยค่ะแล้วรู้สึกว่าแบบติดกับผนังที่บ้านแล้วมันสวยดีก็เลยตอนนี้ก็เลยหยุดการจำหน่ายไปแล้วอะค่ะ
อืม
หรอ
เจ๋งอ่ะหนูเพิ่ง23
เพิ่ง24เมื่อเดือนมีนาค่ะตอนนี้24
อ๋
แล้ว
แล้ว
อ
เริ่มวาดรูปตั้งแต่เมื่อไหร่
เริ่มวาดรูปตั้งแต่จำความได้เลยอะค่ะก็คือก่อนที่จะเขียนหนังสืออะค่ะจริงๆโบคิดว่าหลายๆคนก็น่าจะเริ่มขีดเขียนไม่ว่าจะเป็นวงกลม เส้นตรงหรืออะไรที่มันเป็นภาพเลขาคณิตนะคะก่อนที่ทุกคนจะเขียนหนังสือได้อะค่ะ
อ่ะ
อ่า
พี่แป๋วจำได้ไหมเด็กๆตอนที่เราเรียนอนุบาลคุณครูก็สอนให้วาดบ้าน
อ่า เออ
แล้วมีปล่องควัน
ใช่ค่ะ
แล้วก็มีก้อนเมฆมี
เออเออ
แล้วก็มีนกตัวเอ็ม
พระอาทิตย์ ทุกคนจะต้องมีคอนเซปต์นี้มีภูเขามีต้นไม้อยู่ด้านหน้าถูกไหม
เออ เออ ใช่ใช่แล้วของ
ใช่
เออ
หนูล่ะ
หนูเหมือนกันไหม
ก็เหมือนกันเลยค่ะก็รู้สึกว่ามันเป็น pattern เดียวกันหมดก็ไม่รู้ว่าทุกคนจำภาพอะไรกันมาแต่คือทุกคนวาดเหมือนกันหมดเลย
เออ
อืม
ใช่ค่ะ
อ่ะอ่ะอ่ะต่อ
ไออยากรู้แล้วจุดเด่นน่ะที่หลายๆคนเห็นอันนี้คือรูปอะไรคะ
อันนี้คือตอน8น่าจะประมาณ8ขวบ9ขวบอะค่ะวาดให้คุณตามานั่งเป็นแบบแล้วก็สเก็ตออกมาค่ะ
อ่าน่ารัก
เป็นผลงานชิ้นแรกปะคะ
ชิ้นแรกๆที่วาดเป็นภาพคนนะคะใช่
อันเนี้ย อ่าฮะ
แล้วก็เก็บเอาไว้
คุณแม่เป็นคนเก็บไว้จริงๆคุณแม่เก็บงานตั้งแต่อนุบาลเลยค่ะคือแกเก็บไว้หมดเลยก็คือโชคดีมากที่งานทุกชิ้นยังอยู่เพราะคุณแม่เขาเก็บอย่างดีมากเลยค่ะ
อุ้ย คุณแม่เขารู้ไหมว่าโตขึ้นมาเนี่ยเรามีแววไหมว่าโตขึ้นมาจะได้เป็น
อืม
เออ
ศิลปินเป็นจิตรกรนะคะ
อ่า ไม่เลยค่ะที่แรกเขาคิดว่าจะเป็นไปเป็นเกษตรกรด้วยอะค่ะเพราะว่าคือที่บ้านทำสวนผลไม้อะค่ะแล้ว
อืม
ที่เขาให้เรียนศิลปะก็คือเขาไม่ได้คาดหวังว่าโบจะแบบหาเงินได้หรือได้จากอาชีพตรงนี้ค่ะเขาคิดว่าเรียนจบแล้วก็กลับมาทำสวนก็ได้เพราะว่าโบเอง
อ่า
อืม
ก็เรียนรู้เรื่องของการทำสวนเองมาตั้งแต่5 ขวบอะค่ะคือปีนต้นทุเรียนต้นมังคุดรับทุเรียนเรารู้วิธีการให้น้ำให้ปุ๋ยคือเรารู้หมดเลยอะค่ะ
หนูปีนต้นทุเรียน
อยากรู้หนูเป็นคนที่ไหนคะ
ใช่ค่ะ คนระยองค่ะ
เอาคนระยอ
คนระยองนี่
ง อ๋
อ๋อไอ้นี่ไม่ใช่
อ
<laughs> ต้องเป็นฮีค่ะฮี
นี่คนใต้ต้องนี้ใช่ไหม
ฮิเออไออยากรู้ว่าที่บ้านอ่ะจริงๆเขาสนับสนุนเราตั้งแต่เด็กๆไหม
สนับสนุนค่ะคือเมื่อก่อนจะประกวดวาดรูปตั้งแต่ประถมอะค่ะก็คือเราจะได้รายได้จากการแข่งขันวาดรูปเล็กๆน้อยๆอะค่ะก็คือแข่งมาตั้งแต่ประถมจนมัธยมจนมหาลัยจนมปลายเลยค่ะแล้วเราก็เอาที่เราประกวดนะคะยื่นเป็นโควต้าเข้ามหาลัยอะค่ะ
อืม ค่ะ อื
อืม
ม
น้องจบจากด้านไหนมาจ้าวาดรูปโดยตรงเป้า
หนูจบคณะจิตรกรรมค่ะศิลปาก
อ่า
โอ
รค่ะ
อ่าฮะ
้
คือแน่นอนว่า พ่อแม่ก็ต้องเริ่มเห็นแล้วล่ะว่าหนูวาดรูปเก่งแต่ว่าตั้งแต่ไหนแต่ไรมาเราก็จะได้ยินคำนี้มาตลอดก็คือเป็นศิลปินเป็นนักวาดรูปไส้
อื
ใช
แห้งเราเค่ยได้ยินคำนี้ใช่ไหมเคยมีใครพูดให้ฟังไหมตอนนั้น
ม ได้ยินค่ะ มีค่ะจริงๆมันเหมือนเป็น keyword ที่คู่กับศิลปินเลยอะค่ะ
ใช่ไหมอ่า
ก็จริงๆเรารู้สึกว่าทุกอาชีพอะค่ะมันสามารถไส้แห้งได้หมดเลยค่ะแค่
อ๋อ
อ่า
เรารู้สึกว่าถ้าเรามุ่งมั่นหรือตั้งใจกับเส้นทางใดเส้นทางหนึ่งแล้วอะค่ะถ้าเราแบบเต็มที่กับมันที่สุดอะค่ะมันก็รู้สึกว่ามันก็ไม่มีวันไส้แห้งอะค่ะ
อืม
อืมอืม
จะบอกว่าคำนี้ดีนะคุณผู้ชมค่ะไม่ว่าจะอาชีพอะไรก็ไส้แห้งหมดหรือแม้กระทั่งแอร์ถามตรงๆคนที่บางคนที่เรียนเก่งๆมากับหนูมีบางคนไส้แห้งมีไหมปัจจุบันนี้ก็ยังมีปะ
ฮะ อ่า อืมอืม
อืม
ถูกไหมพี่แป๋ว
จริงก็จริง
บางคนก็จะเจิดจรัสเปล่งประกายออกมาเลยว่าตัวเองแบบเหมือนไปสุดในสิ่งที่ตัวเองชอบแต่บางคนก็เหมือนกันเรียนเหมือนกันทุกอย่างแต่บางคนก็มีนะก็ไส้แห้งแต่วันนั้นหนูกลัวไหม
อ่าฮะ อ่า
อืมจริงๆคือโบไม่ได้คาดหวังว่า จะเป็นศิลปินนะคะก็เลยไม่เกิดความกลัวอะไรเลยอะค่ะเพราะว่าตอนนั้นคือรู้สึกว่าตัวเองแค่ชอบวาดรูปชอบวาดรูปก็แค่วาด
อ่า
อืม
ออกมาทำออกมาก็คือทำในเต็มที่ในความสามารถของตัวเองอะค่ะ
อือหือ
ไออยากรู้แล้วน้องโบเริ่มเขาเรียกว่าขายงานตัวเองได้เมื่อไหร่อ่ะ
อืม
เริ่มขายได้ ก็ตั้งแต่ ปีหนึ่งปีสองเลยค่ะแต่ตอนนั้นจะเป็นค่อนข้างที่มันจะคล้ายๆกับเป็นงานออเดอร์งาน job อะไรอย่างเงี้ยค่ะจากมหาลัยจากคุณครูจากอาจารย์เงี้ยค่ะแต่ว่าถ้าแบบว่าซื้อทำเป็นงานตัวเองจริงๆแล้วเริ่มขายได้ก็คือตอนปีสี่ปีห้าเนี่ยค่ะแล้วก็
อือหือ ค่ะ
อืม
รู้สึกว่ามันสามารถทำเป็นเงินได้แล้วก็มันเริ่มที่จะกลายเป็นอาชีพ
อืมอืม
หนึ่งเพราะว่าตอนก็คือไม่ได้ขอเงินทางคุณพ่อคุณแม่ครอบครัวเลยอะค่ะ
เธอก็มีดาราซื้อผลงานด้วย
ใช่คือแอร์อยากรู้ไอ้ภาพแรกที่เราขายน้องโบเราขายกี่บาทแอร์อยากรู้ก่อนนะผล
อืม
อ่าอ่า
งานของเราอ่ะมันเริ่มจับต้องได้เมื่อไหร่ว่ามันเป็น
อ๋อ
อืม
เงินหนูบอกว่าประมาณปี4ปี5ถูกไหมผลงานชิ้นแรกๆของเราเราตั้งราคายังไงน้องโบ
ค่ะ แต่ว่าเอาชิ้นแรกสุดๆเลยมันเป็นช่วง
อ่า
มาช่วงประถมอะค่ะประถมตอนนั้นจำ
เฮ้ย
เธอประถมก็ขายได้แล้วเหรอ
ได้ว่า ใช่ค่ะจำได้ว่าขาย50 บาทให้คุณลุงอะค่ะ
อ๋อเป็นรูปอะไร
เหรอแล้วหนูว่า
ใช่ค่ะ
อะรูปอะไร
เอาวาดอะไร
เป็นรูปนกก็ค่ะนกเกาะกิ่งไม้
อะคะ
ก็คือขายไป50 บาทแต่ตอนนั้นรู้สึกภูมิใจมากเลยค่ะรู้สึกภูมิใจมากกว่าที่ขายได้เยอะในตอนนี้อยู่ค่ะ
อ่า
ตอนประถม
รูปนั้นน่าจำได้ไหมว่าเป็นรูปที่เราจินตนาการหรือรูปจากวาดของจริง
ตอนนั้นเป็นจากนิตยสารท่องเที่ยวอะค่ะแล้วมันเป็น
อืม
อ๋อ
ภาพถ่ายสัตว์อะค่ะ
อ่า
แล้วความถนัดของเราอะค่ะเราถนัดที่จะวาดรูปแนวไหนคะ
จริงๆ พอตอนเรียนนะคะคือชอบทุกแนวเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นเหมือนจริง abstract หรืออะไรคือชอบหมดทุกอย่างเลยค่ะก็เลยไม่ได้กำหนดตายตัวว่าแบบเราเองถนัดด้านไหนอะค่ะแต่ว่าถ้าในช่วงนี้ทุกคนก็จะ
อืม
เห็นเราในรูปแบบของงานแฟนตาซีอะค่ะที่มันมีความสนุกสนานมันมีเนื้อเรื่องบางอย่างที่มันเล่าคล้ายๆกับหนังแฟนตาซีอะค่ะ
นี่
อืม
คือเนี่ย
ได้แรงบันดาลใจมาจากอะไรแบบ
คือใช่เนี่ยอย่างที่หนูวาดอันนี้คือวาดตัวเองใช่ไหมน้องโบ
ใช่ค่ะ
เออแล้ววาดทำไมหนูต้องไปโพสท่าแบบนั้นก่อนไหมหรือต้องถ่ายรูปไปนอนโพส
ถ่ายรูปไว้ก่อนหรือเปล่า
ก็คือเราก็ต้องคิดสเก็ตขึ้นมาก่อนนะคะว่าเราจะเหมือนทำ storyboard หนังอะค่ะคือเราต้องวางพล็อตเรื่องก่อนว่าเราจะออกแบบท่าไหนทำท่าไหนแล้วเราถึง
อืม
อืม
ค่อยถ่ายรูปแล้วจัดองค์ประกอบอะค่ะแล้วก็จัดแสง
อ๋อเขาก็มีเส้นเรื่องแล้วอันนี้ล่ะคะอันนี้ล่ะคะ
เออเออในสตูเรา
มีความหมายยังไงอะคะ
อันนี้เป็นเรื่องของการรณรงค์ของการงดกินงดทานหูฉลามอะ
อ
อ๋
ค่ะใช่เพราะว่า
ืม
อ
ในปีที่ผ่านมามันจะประชากรของฉลามหลายสายพันธุ์มันลดจำนวนลง 90-95% นะคะก็เลยรู้สึกว่า
อืมอืม อ่าอ่าฮะ
แล้วเราชอบแฮชแท็กไม่หยุดฉลองหูฉลามอะค่ะ
อืมแฮชแท็ก
คือหนูเป็น animal person ด้วย
ใช่ค่ะ
ที่บ้านเลี้ยงอะไรมั้งปะคะ
รักสัตว์
ใช่ค่ะคือที่บ้านเลี้ยงหนู เขาเรียกแกสบี้อะค่ะตัวใหญ่ๆแล้วก็เลี้ยงเป็ด
อ่าอ่าอ่า
<laughs> คือเลี้ยงเป็นไม่ได้ไว้ทานนะคะก็คือเมื่อก่อนก็จะมีหมูป่าด้วยแต่ว่าตอนนี้เขาเสียไปแล้วแล้วก็มีหมาอยู่5-6
ค่ะ ค่ะ
ตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นสาย animal person แน่นอนเขาก็ต้องมีรูปสัตว์ในงานของเขาแน่ๆใช่
ใช่ค่ะเมื่อ
นี่
ไหม
ก่อนก็เลี้ยงเป็ดในหอด้วยค่ะมีเป็ด2 ตัวเลี้ยง
เดี๋ยว
ใน
อยู่ในหอ
เลี้ยงเป็ดที่หอพัก
หอ
ใช่ค่ะ
เอาแล้ว
หนู
มันไม่กล้ากล้าบอ่ะ
เลี้ยงยังไง
มันก็กล้าบอะค่ะแต่ว่าก็แบบสนุกดีค่ะเลี้ยงเป็ดในหอ
แล้วอยากรู้เคล็ดลับแล้วเป็ดมันก็ต้องอยู่ในน้ำอ่ะแล้วในหอแล้วน้ำมันอยู่ตรงไหน
ก็พาไปเดินเล่น
กะละมังอะเธอ
ก็ใช่ค่ะก็กะละมังใส่ในห้องน้ำอะค่ะก็ให้มันเล่น
แต่ละ เอ็นดู เดี๋ยวทุกวันนี้ก็คือหนูยังมีสัตว์เลี้ยงอยู่ในพื้นที่บ้านตัวเองปะเนี่ย
อ๋อ
ตอนนี้ไม่แล้วค่ะตอนนี้ย้ายไปทำที่บ้านที่ระยองหมดแล้วค่ะคือตอนนี้กำลังเตรียมปรับที่ที่ระยองเป็นสตูดิโอแต่คิดว่าน่าจะ
อ๋อเหรอ
ถ้าพอทำสตูดิโอเสร็จอะค่ะน่าจะปล่อยสัตว์แปลกๆเข้าไปอยู่เยอะอยู่เหมือนกันค่ะ
อ๋อชอบ
ตอนนี้ก็เริ่ม search หาอัลปาก้าแล้วค่ะว่า
เอามาละของเริ่มมาละ
<laughs> เลี้ยงยังไง
พี่ไปด้วย
เลี้ยงยังไง แม่น่าจะดุแล้วค่ะ
อยากจะรู้เหมือนกันเอาเวลาไหนไปเลี้ยงสัตว์ได้ข่าวว่าวาดรูปทุกวันแม้กระทั่งตอนป่วยเห็นในไอจีขนาดืป่วยยังต้องนั่งวาดรูปคืออะไร
อ ม คือพอดีว่า ช่วงนั้นนะคะป่วยแต่มันป่วยเกี่ยวกับข้างในอะค่ะแล้วรู้สึกว่ามือกับแขนก็ยังใช้ได้อยู่แล้วก็ไม่
จ้ะ
อืม
อยากให้เวลามันเสียเปล่าคือเราเป็นคนไม่อยากอยู่เฉยๆอะค่ะก็เลยวาด
เนี่ย อุ๊ย เธอว่า
ก็มีสายน้ำเกลือ
เฟรมใหญ่ ใหญ่มากจริงจังมาก
แสงเกลือติดอยู่ ค่ะ
นาง
มันใหญ่
คือ
พยาบาลไม่ตกใจเหรอคะ
จริงๆ
เขาก็เข้ามา
เดินก็อุ้ย
ใช่
ดูด้วยนะคะก็มีนางพยาบาลอยู่ 3 4 5 คนเขาก็มานั่งดูตอนเขาพักเที่ยงพักกลางวันนะคะเขาก็มานั่งดูแล้ววาดรูปอะค่ะคือตอนนั้นมีปณิธานว่าแบบ
เพลินเนาะ อุ้ยอยากดู
dead กับ deadline ให้เลือกอะไรก็เลยเลือก deadline ดีกว่าค่ะเพราะว่า
เจ๋งอ่ะ
ก็ใกล้จะถึง deadline แล้วเหมือนกันค่ะ
พูดถึง deadline ถ้าเราอยากจะแบบว่าวาดรูปให้หน่อยเนี่ยพี่จะต้องรอหนูนานแค่ไหนถึงจะได้คิวจ๊ะ
คือตอนนี้เราปฏิเสธทุกคนเลยค่ะว่าเรา
อ้าว
อุ๊ย
ไม่รับแล้วค่ะเพราะว่า คิวคือเราไม่อยากรู้สึกทำงานโดยกำหนดระยะเวลาค่ะก็เลยหยุดรับคิวไปแล้วก็ต้องทำอันที่เรารับไปก่อนให้แบบให้เสร็จไว้ก่อนนะคะ
ถ้างั้นอะคิวสุดท้ายที่เขาจะได้งานของหนูอะ
ตอนเนี้ยที่จองเอาไว้อะ
อีกนานแค่ไหนก็ถึงจะได้เอางี้ดีกว่า
พูดค่อนข้างยากค่ะ <laughs> ตอนนี้ก็แบบอารมณ์มันค่อนข้างศิลปินมากๆเลยอะค่ะก็อาจจะเป็นช่วง3ปีหรือ4ปีอะค่ะ
คุณหนู แพ้ ถ้าสมมติว่าพี่จะขอเขาว่าวาดรูปให้พี่หน่อยนะแล้วน้องบอกว่าอีก3
เออเออ จ้า
ปี 4 ปีนะ
จ้า
พี่อาจจะต้องแบบโทษนะคะเราต้องไปวาดให้หน้าโรงพี่อาจจะอยู่ไม่ไหวละเพราะว่าพี่แก่มากพี่ไม่ทัน
แม่รอไม่ไหวแล้ว
ค่ะ
อยู่สิต้องอยู่รอเอาผลงานน้องก่อน
ใช่อ่ะวาดรูปอ่ะยังไง
อยากรู้เอางี้ดีกว่าไม่เป็นไรพี่แป๋วเราจะต้องแซะเขาไปเรื่อยๆแซะตื้อเขาตื้อเขาอย่างนี้เพราะว่าแอร์จะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะคะน้องโบเนี่ยวาดภาพให้กับศิลปินดารามากมายด้วย
มีเรื่องอยากคุยเยอะมาก มีใครมั่งอ่ะ
อ๋อ
มีณเดชน์ละ
ค่ะมีพี่ณเดชน์ว่าตอนเสิร์ฟว่าตอนครบรอบพี่ยาย่าค่ะแล้วก็มี
อุ้ยทั้งคู่เลย
ครบรอบพี่ยาย่าคืออะไรคะ
ครบรอบอะไร
ครบรอบที่เขาคบกันค่ะตอนนั้น
อ๋อ anniversary
แล้วก็ม
มีใครอีก
ีพี่มิวพี่เซนนะคะช่วงวันวาเลนไทน์แล้วก็มีพี่ใหม่ดาวิกาแล้วก็จริงๆก็จะมีดาราแบบวัยรุ่นอีกหลายคนเลยค่ะแล้วก็ที่ยังไม่ได้ทำด้วยค่ะอีกหลายคนที่ยังเป็นความลับอยู่
อืม นี่เธอ เอาจริงนะสมมตินะคุณผู้ชมแอร์ plan ว่าแอร์แบบจะให้ anniversary ครบ7 ปีแฟนสั่งล่วงหน้า5 ปีไงเธอกว่าจะได้รูปอะ
ค่ะ
แกดีไม่ดีเลิกกันก่อน 5
เธอเข้าใจไหม
คือ
ปี
ค่ะมี
สั่งไปสั่งมาน้องยกเลิกเลยค่ะเลิกกับแฟนแล้วค่ะนี้
ใช่
ค่ะมี
ทำไง
ไหม
พี่ดาราคนนึงก็เคยมาจ้างค่ะแล้วเราอ๋อได้ค่ะแล้วเขาก็ประกาศเลิกกันหนูก็เลยรู้สึกว่า
จบเลย
หนูไม่กล้าทักเขาไปเลยค่ะว่าหนูต้องทำอยู่ไหมคะแต่หนูก็เลยแบบโอเคปล่อยผ่านก็เขาไม่ได้มาทวงอะไรก็โอเคเงียบๆไปอะไรเงี้ยค่ะเค
พี่ถามอีกว่าใน1 วันหนูใช้เวลากับการวาดรูป1 วันเนี่ยทั้งวันหรือเปล่า
ไม่ค่ะจะทำวันละ4-5 ชั่วโมงอะค่ะเราจะเริ่มงาน10
ค่ะ
โมงแล้วก็จะมีเวลาพักกินข้าวพักเล่นนู่นเล่นนี่แล้วก็เลิกงานประมาณ5 โมงอะค่ะ
มันต้องมีอารมณ์ศิลปินไหมน้องโบ
ใช่ไหม
ค่ะค่ะต้องมีค่ะ
มันจะต้องเปิดเพลงบิ้วไหมมันจะต้องมีอารมณ์ต้องปล่อยเป็ดเดินไหมมันถึงจะทำให้ปลุกอารมณ์จิตรกรของเราออกมา
อ๋อคือถ้าเมื่อก่อนนะคะชอบปล่อยเป็ดให้มันเดินไปอะค่ะแต่ว่าตอนนี้ไม่มีเป็ดแล้วอะค่ะก็ชอบฟังรายการท่องเที่ยวกับพวกรายการแบบว่า
เนี่ย
เดินป่าดูสัตว์อะไรอย่างนี้มากกว่า
เอ้ย
เดี๋ยวนะคือ
ค่ะเราเปิดคือไม่ค่อยไปฟังเพลงเท่าไหร่
หูก็ฟังไปไม่ใช่เพลงด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็วาดไปไอหูก็ฟังไปขณะนี้เรากำลังเดิน
อุ้ยเป็นภาพ
trekking อยู่บนเขาตกเขาลงมาแล้วหรืออะไรก็วาดไปแล้วก็วาดไปอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ค่ะ แล้วมันก็จะนึกภาพตามอะค่ะมันเหมือนการเก็บข้อมูลโดยการใช้เสียงมาแปลงเป็น
โอ้
อุ้ย
รูปภาพในหัวอย่างเงี้ยค่ะ
ไอ้ยะเฮ้ยปกติเราจะได้ยินนะก็ต้องบิวเป็นเพลงนี่เป็นครั้งแรกที่
ใช่
อืมใช่ค่ะ
ได้ยินแบบนี้
ถูกต้องพี่แป๋วแล้วถ้าให้พี่แป๋วเอางี้น้องโบสอนพี่แป๋ววาดรูปได้ไหม สมมติสอนเนี่ยมันจะต้องเริ่มจากพี่เป๋าเนี่ยก็คืออยากเป็นศิลปิน แล้วเขาบอกว่าถ้าสมมติว่ามีเพลงมาเขาวาดได้เลยนะ
อืม อืมค่ะ
นี่เดี๋ยวจะแสดงฝีมือให้ดู
ให้โจทย์หน่อยให้โจทย์หน่อยน้องโบ
นะ
อืมวาดตามเพลงเหรอคะ
อ่ะวาดตามเพลงใช่ไหมวาดตามเพลงใช่ไหมอ่ะ
เดี๋ยวดูท่าก่อน
น้องโบให้โจทย์เป็นวาดตามเพลง
ดูท่าก่อน เอาอันนี้ออกไปก่อน
อืม
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวแอร์ร้องเพลงแล้วเดี๋ยวพี่แป๋วเนี่ยวาดภาพตามเพลงเลยนะเอาความหมายเพลงนะรู้สึกยังไงแล้ววาดออกมาเป็นแบบนั้นนะ
ดูท่าฉันซะก่อนเกิดมาพร้อมพรสวรรค์เหมือนกัน
อ่ะ น้องโบทำหน้าดิ
ท่าของศิลปินนะคะท่านผู้ชมทุกท่าน
มา พร้อมนะคะพี่แป๋ว
พร้อมมาก
มาค่ะเพลงมาแต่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  แต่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 
กูว่าพอ
เสร็จแล้วค่ะพี่ แป๋วเป็นยังไงบ้างคะ
สุดยอดพี่รู้สึกถึงความพรสวรรค์ของตัวเองมันพวยพุ่ง
ปลดปล่อย
คุณผู้ชมคะ
ภาพออกมาเป็นยังไงคะ
มันมีคอนเซปต์ค่ะ
โอ้โห
อืม
คอนเซปต์อะไรอ่ะก้มหน้าหน่อยสิพี่แป๋วมองไม่เห็นเลย
close มาชัดๆในวันที่สับสน
โอ้โห
ในวันที่สับสนนะคะชีวิตเราจะเป็นอย่างนี้มันจะไม่เป็นอย่างอื่นค่ะมันจะพันกันมันมีคอนเซปต์ค่ะน้องมันเป็นแนวใหม่ค่ะ
อืม
เธอดูดินึกถึงกระโปรงน้องเขานะแต่น้องเขาดูศิลปะของพี่ดูเละเทะอะ
เห็นไหมคะ ของฉันละโอ้ยเป็นศิลปะ
แต่มองให้เป็นศิลปะก็มองได้ไหม
อืม
มองได้
น้องโบ
มองได้ค่ะจริงๆมันเหมือนคลื่นทะเลในช่วงที่มีพายุเข้าอะค่ะ
ไหมคะ เฮ้ย
เหมือนเส้นที่ตัดมาเป็นเส้นพายุอะค่ะ
น้องเข้าใจพี่น้องเข้าใจสิ่งที่พี่พยายามจะสื่อสารน้องคือศิลปินอย่างแท้จริงแม่
ใช่ค่ะ ใช่ <chuckles>
ขอบคุณนะที่ช่วย
น้องโบเขาก็ให้กำลังใจอะเนาะเขาไม่อยากดับฝัน
ค่ะ
ใช่
ใครไงเอาอย่างนี้อยากจะถามน้องโบหน่อยว่าวันนี้เนี่ยภูมิใจกับการได้เป็นศิลปินมากน้อยขนาดไหนเราเคยคิดไหมว่าเราจะมาอยู่จุดเนี้ยน้องโบ
ค่ะ
ก็ภูมิใจค่ะภูมิใจก็จริงๆไม่ได้คาดหวังอะค่ะแล้วพอมันเป็นไปอย่างที่ทุกวันนี้เป็นนะคะก็เลยรู้สึกแบบตกใจแล้วก็แบบตื่นเต้นตื่นเต้นอยู่เหมือนกันเพราะว่าจริงๆการเป็นศิลปินมันไม่มี คำนำหน้าเหมือนคุณหมอหรือทหารหรือคำนิยามที่แบบว่า
อ่า
แล้วตัวโบเองก็ยังไม่รู้เลยค่ะว่า คืออีกนานแค่ไหนถึงจะเรียกว่าเป็นศิลปิน
อืม
ก็คือพอหลายๆมันคำว่าศิลปินเนี่ยค่ะมันคือการที่เราได้รับการยอมรับจากหลายๆคนแล้วถูกเรียกให้เราเป็นนะคะ
แต่สำหรับพี่อ่ะพี่รู้สึกว่าน้องอ่ะคือศิลปินที่แบบเปี่ยมล้นมาตั้งแต่เกิดเลยนะในความรู้สึกของพี่นะตอนนี้เลยอ่ะ
อืม อืมขอบคุณ
ทีเนี้ยพี่อยากจะให้น้องเนี่ยฝากถึงหลายๆคนคือทุกๆคนเขาก็มีความฝันและแน่นอนว่าระหว่างทางเขาก็เจอการดับฝันไม่ว่าจะจากความคิดเห็นอะไรต่อมีอะไรมากมายน้องจะบอกกับพวกเขายังไงคะ
อืม อืม จริงๆความฝันสำหรับโบมันเป็นดาบสองคมอะค่ะคือบางคนตั้งเป้าความฝันนั้นไว้จนที่จะไม่กล้าที่จะลองอย่างอื่นเลยอะค่ะรู้สึกความฝันมันเป็นเส้นทางเส้นทางหนึ่งที่มันมีทางแตกแขนงออกไปอีกหลายๆด้านนะคะเคยรู้สึกว่าให้ความฝันเป็นเส้นทางหนึ่งเพื่อไปสู่หลายๆอย่างที่เรารู้สึกมีความสุขแล้วก็
ค่ะ
happy กับสิ่งที่ทำมากกว่าค่ะ
เอาอย่างนี้ดีกว่าไหนๆน้องโบมาแล้วเรามีคำถามมาร่วมสนุกกันหน่อยดีไหมพี่แป๋ว
เอาสิมา
น้องโบนั่งอยู่นี่เลยนะคือแอร์จะถามนะคะก่อนที่เราจะปิดเบรกกันไปในวันนี้นะคะคุณผู้ชมขาวันนี้เรามีกระเป๋าสวยๆนะคะจากรายการ Herday มาแจกกันด้วยคุณผู้ชมขาเพียงคุณผู้ชมนะคะจะต้องตอบคำถามมาให้ได้ว่าน้องโบเคยวาดภาพให้กับดาราศิลปินคนไหนขอมาแค่หนึ่งชื่อพอไหม
ขอหนึ่งชื่อ
จริงๆน้องโบพูดมาเยอะมากนะเมื่อกี้เยอะมากแต่ขอหนึ่งชื่อนะคะคุณผู้ชมคะถ้าใครที่รู้คำตอบแล้วนะคะส่ง SMS มาได้เลยนะคะที่เบอร์ 081 889 2363 ค่ะผู้ที่ตอบคำถามถูกนะคะสองท่านแรกก็จะได้รับกระเป๋าผ้าจาก Herday ไปท่านละ1ใบเลยง่ายมากเมื่อกี้น้องโบพูดปุ๊บมีรูปขึ้นด้วยนะ
ใช่ใช่ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะและกระเป๋า Herday น่ารักมากน้องโบพี่ขอบคุณน้องโบนะคะที่มาร่วมรายการกับเราในวันนี้
เธอเอาจริงป้าฉันอยากบอกอะไรป้าผู้ที่ตอบคำถามถูกก็จะได้รับกระเป๋าจากน้องโบไปให้น้องโบขีด แต่ฉันคิดว่าอีกนานแน่เลยอ่ะของคุณผู้ชมจะได้อ่ะเธอรู้ออกไหม
เธอขนาดคิวสุดท้ายเขายังไม่รู้เลยว่าจะกี่ปี
ได้เลยวันนี้ขอบคุณน้องโบนะเรียกได้ว่าได้เห็นผลงานศิลปะแล้วบางทีมันสร้างแรงบันดาลใจเห็นน้องโบอ่ะได้ออกมาแบบเหมือนทำในสิ่งที่ตัวเองรักแล้วรู้สึกเลยอะว่าคุณจะชอบอะไรก็ได้นะแต่ไปให้สุดไปในสิ่งที่คุณชอบสักวันหนึ่งมันก็จะมีวันของคุณเหมือนน้องโบในวันนี้นะคะ
แล้วก็ไม่ได้นานจนเกินไปน้องเพิ่งอายุ20 กว่าวันนั้นก็มาถึงแล้วนั่นก็แปลว่าพวกเราทุกคนก็มีโอกาสนั้นเหมือนกันนะคะ
ถูกต้องค่ะ
เอาละค่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราจะพักกันก่อนนะคะแล้วให้น้องโบเนี่ยได้พักด้วยแล้วช่วงหน้ากลับมาแป๊วมีของเด็ดจากประเทศตุรกีแป๊บหนึ่งค่ะ
ขอบคุณน้องโบนะคะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
น้องโบขอขโมยกลับบ้านเลยได้ไหมคะ ไม่ได้หรอกค่ะน้องโบหยิบอะไรขอชุดได้ไหมขอชุด
ยาหม่องตราถ้วยทอง ยาหม่องตราถ้วยทอง เมื่อมีอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ บรรเทาอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อเคล็ดขัดยอกฟกช้ำยาหม่องตราถ้วยทอง
กลับละต้องไปย้อมผมที่ร้านอีก
ทำเองที่บ้านก็ได้ด้วยโอเคเฮอร์เบิลแค่ 15 นาทีเอง ใช้ง่ายแค่สระกลิ่นไม่ฉุน ปิดผมขาวได้สนิทดูเป็นธรรมชาติ
ปิดผมขาวง่ายๆ ไม่แห้งเสียโอเคเฮอร์เบิล
ทำยังไงเล่าเธอผมนั้นงามแสนงามนุ่มลื่นสวยจัง
ทรีทเมนต์โอเคเฮอร์เบิลสิจ้ะ ถึงได้หมักผมสวยช่วยบำรุงผมเสียก็ได้ด้วยทรีทเมนต์โอเค
ทรีทเมนต์บำรุงผมโอเคเฮอร์เบิล
ความสุขของผมคือการได้อยู่กับครอบครัวที่ผมรัก ผมเลือกรับประทานอาหารที่มีประโยชน์หลากหลาย ครบ 5 หมู่ ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ และผมเลือกน้ำว่านหางจระเข้ 99.5% ตราปาวงเต้ ปาวงเต้อะโลเวรา เครื่องดื่มจากน้ำว่านหางจระเข้แท้ มีว่านหางจระเข้ที่มีประโยชน์ ใส่ใจตัวเองและคนที่คุณรักด้วยปาวองเต้อะโลเวรา นึกถึงอะโลเวรา นึกถึงปาวองเต้
อยู่บ้านปลอดภัยช้อปปิ้งสบายใจกับช็อปมาเนีย ช็อปมาเนียคัดสรรแต่สินค้าชั้นดีมีคุณภาพ มั่นใจด้วยรางวัลจากหลากหลายเวที ของส่งถึงที่การันตีโดย MCOT พร้อมรับโปรเด็ดโปรโดนใจ ว้าวได้ทุกวันช้อปปิ้งกับช็อปมาเนียที่เว็บไซต์และทางช่อง 9 MCOT HD หมายเลข 30 ช็อปมาเนียคัดสรรสิ่งที่ดี การันตีสิ่งที่ใช่
เฮียขอยาหม่องน้ำตราถ้วยทอง 2493
ถ้วยทองมียาหม่องน้ำที่ไหน
มี
มันไม่มี
มี
ไม่มี
มี
ไม่มี
มี
ไม่มี
รู้สักทีว่ายาหม่องน้ำตราถ้วยทอง 2493 มีขายมานานแล้ว
ติดตามความพร้อมผลการแข่งขันและสีสันของนักกีฬาไทยในโอลิมปิกเกมส์ที่ประเทศญี่ปุ่น ในข่าวภาคเช้า ข่าวภาคเที่ยง ข่าวภาคค่ำ และคู่ข่าวเสาร์อาทิตย์ของสำนักข่าวไทยกับเชียร์ไทยสุดใจโตเกียวเกมส์ 2020 ระหว่างวันที่ 19 กรกฎาคมถึง 8 สิงหาคมนี้ สนับสนุนโดยกลุ่มปตท.เคียงข้างสังคมไทยด้วยลมหายใจเดียวกัน
Herday วันของเธอ
ยาหม่องน้ำตราถ้วยทอง 2499 ไปไหนไปด้วยช่วยบรรเทา ครีม 91E คืนความชุ่มชื่นให้แก่ผิว ทำให้รอยแตกลายดูจางลง ครีม 91E มีเล มีเฮกว่าเดิม
แซ่บแน่นฟินเปิดเป็นเจ้าแรกเลย สวัสดีค่ะ ชื่อฟงนะคะ เป็นเจ้าของร้านกระบับไก่ชีสพัทยาในตำนานสาขาจรัญสนิทวงศ์ค่ะ ที่ขายกระบับนะก็คือจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ไปเยี่ยมแม่แฟนที่ชลบุรีบ่อย แล้วช่วงนั้นไปดึกมากแล้วเฮ้ยมันไม่มีร้านที่ไหนเปิดแล้วอ่ะแล้วเราก็เลยลอง search หาใน Google ดูว่าเฮ้ยที่นี่มันมีร้านไหนเปิดดึกบ้าง แล้วทีนี้พี่ก็เลยเห็นเป็นร้านกระบับร้านนึงก็เลยพูดกับแฟนว่าเฮ้ยเราไม่กินอ่ะกระบับอ่ะมันแบบเป็นคนไม่ชอบอ่ะเพราะว่าเคยกินแล้วอ่ะเหมือนแบบ first impression เวลากินครั้งแรกมันแบบมันไม่อร่อยเลยอ่ะสัญญากับตัวเองไว้เลยว่าชาตินี้จะไม่กลับมากินกระบับอีก แฟนบอกว่าเฮ้ยแต่ว่ารีวิวมันเยอะนะ ลองกินดูก่อนไหมเพราะว่าคือหิวด้วยก็เลยแบบหาร้านอื่นก็ไม่รู้จะหาได้หรือเปล่าก็เลยอ่ะลองไปกินดู พอสั่งซื้อมากินพอทานเข้าไปคำแรกเท่านั้นแหละเฮ้ยมันอร่อยอ่ะก็เลยมาคิดว่าเฮ้ยมันยังไม่มีนะกระบับที่ใส่ชีสเนี่ยในกรุงเทพเราก็ยังไม่เคยเห็นแถวข้าวสารก็ยังไม่มีใส่ชีสเราก็เลยลองดูดีกว่า ก็เลยลองไปซื้อมาเปิดดูนะคะ ก็จะได้แจกจ่ายความอร่อยให้กับคนกรุงเทพ ซึ่งของเรานี่ก็คือเปิดเป็นเจ้าแรกเลย มีทั้งหมด 3 เมนูนะคะ เมนูแรกก็คือเป็นแบบม้วน เมนูที่ 2 ก็คือเป็นแบบพิซซ่า เมนูที่ 3 คือเป็นแบบสลัด ซึ่งแต่ละเมนูนี่แล้วแต่ลูกค้าชอบ อย่างเมนูแรกนะคะช่วงนี้เป็นโควิดกันใช่ไหมอยู่ในช่วงของโควิด ดังนั้นเนี่ยแนะนำเป็นแบบม้วนทานใครทานมันไปเลย ไม่ต้องทานด้วยกัน ลูกค้าสามารถเลือกได้ว่าจะใส่ชีสหรือว่าไม่ใส่ชีสอย่างส่วนตัวชีสเนี่ยสามารถเพิ่มได้เป็นเลเวลของชีสปริมาณที่เพิ่มขึ้นนะคะ ก็เพิ่มราคาขึ้นไปตามลำดับค่ะ
แน่นแน่นแน่นมาก ชีสแน่นๆ กัดเข้าไปทีเต็มคำเลยค่ะ
นอกจากตัวม้วนก็จะมีพิซซ่า ตัวพิซซ่าเนี่ยก็คือเราทำเป็นถาดแป้งจะอยู่ข้างล่างนะคะ ตัวนี้ก็คือเหมาะกับทาน 2 คนขึ้นไป ตัวนี้ก็คือจะตัดเป็น 8 ชิ้นให้นะคะ ทานง่ายค่ะ ตัวแบบพิซซ่านี่คือจะทานง่ายค่ะ ต่อไปจะเป็นแบบสลัดนะคะ ตัวสลัดนี่ก็คือสำหรับคนที่ไม่ชอบทานแป้ง หรือจะทานกับก่อนแล้วค่อยทานแป้งตามอย่างเงี้ยค่ะ คือตัวสลัดคือจะแยกแป้งออกให้เลย มีใส่ชีสหรือไม่ใส่ชีสก็ได้ค่ะ ขึ้นอยู่กับคนชอบ
ทานง่ายจริงค่ะ แถมอิ่มมากด้วย คุณพี่เจ้าของร้านเนี่ยเขาการันตีว่า
แซ่บให้เยอะด้วย ลูกค้าก็กลับมาซื้ออย่างตัวลูกค้าทานนะคะซื้อไปครั้งหนึ่งเนี่ยบางคนก็คือทานไม่หมด สามารถเก็บเข้าตู้เย็นแล้วก็กลับมาทานใหม่ได้ ราคาเริ่มต้นที่ 60 บาทนะคะ 60 นี้ก็คือจะเป็นแบบม้วนไม่ใส่ชีสราคาสูงสุดจะอยู่ที่ 300 บาทนะคะ
คุณผู้ชมคะ ราคา 300 บาทที่แพงที่สุดของร้าน คุ้มนะจ๊ะ เห็นไหมคะ เผาชีสแต่ละทีไฟแทบพุ่งทะลุออกนอกจอกันเลยทีเดียวเชียว และใครที่เป็นสายชีสบอกเลยว่าคุณจะได้ชีสแบบจุใจ แถมไส้แน่น ๆ ไปเลยจ้า
เราเน้นลูกค้ากลับมาทานนะคะแล้วก็ที่ลูกค้าเราเยอะเนี่ยเป็นเพราะเราให้เยอะด้วยอร่อยด้วยนะคะ นี่คือเป็นจุดเด่นของร้านเลยค่ะ
และจุดเด่นของร้านอีกหนึ่งอย่างก็คือ ขนมปังกรอบทำยากมาก คุณพี่เจ้าของร้านเขาบอกว่าเวลาทำต้องทนุถนอมกันแบบสุดๆ และต้องใช้น้ำมันใหม่ทุกรอบ ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ ซอสพริกที่ใส่ลงไป ลูกค้าอยากได้เลเวลไหน ความเผ็ดระดับไหน ก็บอกคุณพี่เจ้าของร้านได้เลยนะจ๊ะ
ร้านของเรานะคะ ลูกค้าสามารถติดต่อช่องทางเพจของ Facebook นะคะกระบับไก่ชีสพัทยาในตำนานสาขาจรัญสนิทวงศ์ค่ะ ร้านนะคะตั้งอยู่ที่จรัญสนิทวงศ์เบอร์โทรร้านนะคะ สามารถติดต่อได้ที่เบอร์ 0925255559 นะคะ เดินทางโดยใช้ MRT นะคะ ลูกค้าลงที่สถานีบางพลัดออกทางช่องทางประตู 2 แล้วก็เดินตรงมาอีก 200 เมตรถึงหน้าร้านเลยค่ะสำหรับช่วงนี้นะคะ ลูกค้า Delivery เนี่ยเยอะมากๆ ช่องทางการที่ลูกค้าสั่ง Delivery เป็นช่องทางที่สะดวกที่สุดนะคะ ลูกค้าไม่ต้องเดินทางมาเองค่ะ ลูกค้าสามารถสั่ง Delivery ได้เลยนะคะ อยากจะเชิญชวนลูกค้านะคะ ให้ลองมาทานกระบับไก่ชีสพัทยาในตำนานสาขาจรัญสนิทวงศ์นะคะ รับรองเลยว่าฟิน แน่น แซ่บจุกด้วยค่ะ ช่วงนี้นะคะ ลูกค้าเรื่องหุ่นไม่ต้องสนใจนะคะ ขอให้กอดอิ่มก็พอค่ะ
มันปากไหมล่ะคะ
ปากไหมล่ะคะคุณผู้ชม
ถูกต้องต้องบอกว่าชีสแบบล้นๆเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะใครที่สนใจนะตอนนี้นะคะไม่ต้องไปถึงหน้าร้านแล้วเขามีบริการ
<laughs>
Delivery นะคะสามารถเข้าไปดูได้เลยนะคะใน Facebook กระบับไก่ชีสพัทยาในตำนานสาขาจรัญสนิทวงศ์นะคะที่เราขึ้นให้ตามหน้าจอนี้เลยค่ะน่ากินมาก
นะจ๊ะแล้วก็ในช่วงนี้หลายๆคนก็มีความเครียดนะคะแล้วก็อาจจะแบบอยากจะรู้ดวงชะตาเอาอย่างนี้ค่ะถ้าเราอยากจะรู้ว่าตั้งแต่วันที่ 20 กรกฎาคมช่วงย้ายดวงดาวเนี่ยค่ะดวงชะตาของเราจะเป็นยังไงบ้างใครจะรุ่งใครจะอะไรยังไงนะคะหมอบอยเคลียร์ชัดจะมาอยู่กับเราในวันจันทร์รายการ Herday ค่ะคุณผู้ชม
เธอ
แล้วบอกเราทั้ง 12 ราศีเลยด้วย
ต้องเช็คนะช่วงนี้เนี่ยชีวิตจะเป็นยังไงต่อไปเช็คเป็นวันต่อวันเล่ยนะคะ
เนี่ยจ๊ะ ใช เพราะฉะนั้นอย่าลืมติดตามเรานะคะ
ถูกต้องค่ะวันนี้หมดเวลาของพวกเราแล้วนะคะต้องขอขอบคุณเสื้อผ้าพิธีกรนะคะจาก Style by Signature ค่ะ
และตอนนี้เราทั้งคู่ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ รักษาสุขภาพนะคะ
Herday วันของเธอ